มีกี่คนเนี่ยนะครับเล่าผมฟังในรายการ The Shock นานมากแล้วนะครับแต่จำชื่อพี่เขาไม่ได้ขออภัยจริงๆประมาณ10 กว่าปีแล้ว
โอ้โห
เรื่องนี้นะครับ
ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับต้องย้อนกลับไปสมัยสักเกือบ20 ปี จะมีแก๊งหรือว่าคณะนางโชว์ซึ่งเป็นสาวประเภท2นะครับเขาไปแสดงโชว์ที่จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างที่แสดงโชว์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็เดินทางกลับกรุงเทพสมัยนั้นฮะเครื่องบินเนี่ยโดยสารเครื่องบินเนี่ยยังไม่เป็นที่นิยม ก็เลยเหมารถตู้
ครับ
กลับจากเชียงใหม่เนี่ยเข้ากรุงเทพระหว่างการเดินทางก็คือแสดงโชว์อะไรเนี่ย
ครับ
มันดึกพี่ป๋องก็เลยเดินทางกลับดึกๆงั้นแหละก็ธรรมดาครับพวกนางโชว์พวกพี่สาวประเภท2เวลาอยู่ในรถรวมกลุ่มกันวิดไว้กับตู้ฮูอะไรกันซื้อเครื่องดื่มมานั่งกินในรถตู้กันก็ชนแก้วเปิดกระป๋องชนกันกินเต็มที่ก็เฮฮาปาร์ตี้ไประหว่างทางเนี่ยก็ขับรถมาเรื่อยๆจนกระทั่งมีหนึ่งในสมาชิกครับเขาบอกว่าเฮ้ยพี่ปวดท้องฉี่จังเลยอ่ะอยากฉี่อ่ะฉี่เลย
ครับ
แวะปั๊มหรืออะไรก็ได้สักพักก็ขับไปสักพักเดี๋ยวแล้วโชเฟอร์แวะปั๊มให้หน่อยนะเฟอร์ก็บอกโอ้ยยังไม่มีเลยครับแถวนี้ปั๊มไม่ค่อยมี ข้างทางนี่ก็ได้ ปวดไม่ไหวแล้วเร็วๆใครปวดมั้งเนี่ยใครปวดมั้งหนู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 ทุกคนปวดหมดเลยก็เลยข้างทางนี่แหละโชเฟอร์ก็เลยจอดไว้ข้างทางปั๊บเปิดประตูรถตู้ปึ้งคนก็ลงหมดเลยปึ๊บวิ่งไปข้างทางไปชงไปฉี่เรียบร้อย ระหว่างที่ฉี่อยู่เนี่ย หัวหน้าคณะก็ไม่ได้ลงไปก็นั่งอยู่ มองดูนาฬิกามันนานจังวะ เปิดประตูรถตู้ไปตะโกนถาม เอาพวกมึงมึงจะฉี่หรือมึงจะตัดต้นไม้เขาเนี่ย ขึ้นมารถได้แล้วเร็วขึ้นมาให้หมดขึ้นมาให้หมดพวกมึงอะขึ้นมาให้หมดทุกคนก็ขึ้นมาบนรถหมดอะไรเจ๊เจ๊แบบอะไรเร่งหนูจังเลยหนูปวดฉี่เนี่ยอุ้ยเข้าไปลึกๆหน่อยดิมันอายเขาริมถนนอะไรเงี้ยก็ขึ้นมาบนรถกันเสร็จปุ๊บก็ปิดประตูปึ้งอ่ะพี่รถตู้ออก ก็ขับออกไป สักพักนั่งอยู่ หนึ่งในนั้น เจ๊ใครเหยียบขี้มาบอกว่าเนี่ยกลิ่นเหม็นลืมเลยผมก็ตรวจดูเหยียบอะไรมาหรือเปล่าวะก็ดูไม่มีสักพักก็ ไม่มีอะไรก็ไม่มีนี่ไม่มีใครเหยียบนี่ก็นั่งไปนั่งไป เจ๊ หนูว่าเนี่ยมันมีกลิ่นอยู่นะ สักพักคนนั่งหลังสุดเจ๊เราขึ้นมาครบหรือเปล่าวะ ขึ้นมาครบหรือเปล่า อันไหนมึงนับสิไล่นับทีละคน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ก็ครบนี่ มีคนหนึ่งทักเจ๊ทีมเรามี10 คนนะ
เฮ้ย
คือนับว่า11
ใช่
แต่ว่าทีมที่มาเนี่ย
10 คน เอกคนลงหน้าก็มันแบบไม่มั่นใจอ่ะอารมณ์แบบเอาขออีกทีดินับเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เอ้ามา11อีกระหว่างทุกคนก็แบบฮือฮากันลองแบบชุลมุนชุลเกงเฮ้ยยังไงวะเนี่ยทำไมมันนับเกินวะมึงลองนับดูซิใครสักพักรถตู้ที่วิ่งอยู่ครับเบรก ทุกคนหัวขมำเฮ้ย อะไรอะพี่ คนแบบ รถตู้ คุณมาดูสิคนก็ลุมไปอ่ะช่องไปช่องระหว่างรถตู้กับข้างหลังกับข้างหน้าลุมไป เฮ้ยสิ่งที่เขาเห็นคือมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนขวางรถตู้อยู่ เขายืนอยู่อย่างเงี้ยเอาขาชี้ค้างไว้อย่างเงี้ย
อืม
เหมือนยันรถตู้ไม่ให้วิ่งอะ
ออกมาถีบไว้
สักพักทุกคนก็ตกใจใครวะพยายามเพ่งมองไฟรถตู้ดับปุ๊บเฮ้ย
อืม
พี่รถตู้ก็เอ้าทำไมไฟดับวะ
อืม
ก็เลยสตาร์ทเครื่องใหม่บุ้นบุ้นบุ้นสตาร์ทติดปึ้งไฟเปิดปุ๊บผู้หญิงหายไป
อืม เออ
พอหายไปเสร็จปุ๊บคนในคาบาเร่ครับ พี่ ออกเดินทางต่อเหอะ
เออ
ก็ขับเลยบู๊ขับสักพักทุกคนนั่งเงียบกริบไม่ดื่มไม่คุยไม่อะไรกันเลยพี่ขับตู้ขับไป อยู่ดีขับรถตู้เนี่ยก็พูดว่า คุณ ผมว่ากลับไปที่เดิมเหอะ
อืม
ไม่ไปรีบกลับเหอะรีบกลับ ผมว่ารีบกลับไปที่เดิมเหอะ
อืม
ไม่ไปฉันบอกให้รีบกลับ
โอ้
กูว่าให้พวกเรากลับไปที่เดิมกูบอกให้มึงกลับไปไง
เออทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะมึงไม่เห็นเหรอมันนั่งอยู่ข้างกูเนี่ย พอหักรถตู้เลยพี่ปุ๊บควงแบบเหมือนดิฟอะ
เออ
ปุ๊บกลับเลยสักพักขับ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 ไปตรงไหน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 เขาจอดปุ๊บถึงพี่
อืม
มึงช่วยบอกเขาลงไปหน่อย
อืม
เร็วๆตอนเนี้ยมันนั่งฉีกยิ้มอยู่ข้างกูอยู่เนี่ยเร็วๆเร็วๆก็เลยเปิดประตูรถตู้ปุ๊บ
ครับ
ทุกคนในคาบาเร่ครับถอยกรูไปอยู่ติดอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามประตูรถตู้แล้วบอกว่าพี่ลงไปนะพี่ลงไปเถอะ
อืมอืม
ทุกคนก็เงียบจังหวะที่เงียบเสร็จปุ๊บเนี่ยรถตู้ฮะอยู่ดีรู้สึกยวบยวบข้างหนึ่งเหมือนคนเดินก้าวลงมา
อืม เออ
ยวบลงปุ๊บ แล้วก็เด้งขึ้นจึ้ง
อืม
สักพักโอ้สงสัยพี่เข้าไปแล้วล่ะ
เออ
ก็ปิดประตูรถตู้ปุ้มก็ขับกลับไปปุ๊บระหว่างทางคนขับรถตู้พูดขึ้นมา
อืม
คุณจำตอนที่มันเอนแล้วก็เด้งขึ้นได้ไหม
อืม
ผมมองกระจกข้างดูว่าเห็นอะไร
อ่า
เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนหันข้างอยู่เงี้ย
ครับ
แล้วค่อยเดินก้มหน้าลงข้างทางไป
เหรอ
ใช่ครับพี่
โอ้ย
ก็ไปเรียกเขาขึ้นมา
อ๋อ ไปเรียกตอนไหน
ตอนฉี่ไง
พวกมึงขึ้นมาให้หมดเลย
หัวหน้าคาบาเร่ตะโกนเรียกไง
ครับ
พวกมึงกลับมาได้แล้วพวกมึงมาให้หมดขึ้นมาได้แล้ว
อ๋อคือเรียกกับพวกมึงคือไม่ได้ระบุชื่อ
ใช่
อ๋อ
ตื่นเช้าทั้งคณะคาบาเร่ทุกคนขับรถตู้ก็พากันไปทำบุญทั้งคณะเลย
ครับ อ๋อ
นี่แหละครับทำบุญให้เขา
นะเอาแล้วตรงจุดนั้นมันคืออะไรครับพี่ขวัญเขาเล่าให้ฟังป่ะ
คือ เหมือนกับว่าตอนแรก เขาเนี่ยเขามาเล่าให้ผมฟังว่าจำได้ว่าเขาย้อนกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เขาก็เลยเห็นเป็นเหมือนกับศาลเพียงตาใหญ่ๆครับที่เขามีคนกราบไหว้อย่างเงี้ยเขาก็เลยแวะลงไปไหว้เสร็จปุ๊บก็มีคนขายผลไม้
อืม ครับ อืม
ก็ถามไถ่อะไรเงี้ยบอกเนี่ยพี่ถามจริงเหรอค่ะแถวนี้มีคนเจอผีเจออะไรหรือเปล่าโอ้ยเขาเจอบ่อย
อืม ครับ
เนี่ยก่อนถึงศาลเนี่ย เขาเจอผู้หญิง
อ๋อ
ผู้หญิงไงพี่เป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีขาว
ครับ
กางเกงขาสั้น
อืม
ชอบมาหลอกคนแถวนี้แหละ
เหรอ
เอาแล้วเขาตายยังไงอะเขาโดนรถชนตาย
อ๋อ ครับ
เอาคุณเดินย้อนกันไปดูดิ
อืม
ก็เดินย้อนไปดูพี่รู้ว่าเห็นอะไร
เออ
ศาลไม้เก่าๆตั้งอยู่ริมถนนลงไปข้างล่างครับ
อื
แต่ว่าของแบบมีของมาเส้นไหว้เก่าๆแห้งกังหมดเลย คงลงไปฉี่จำได้ว่าอ๋อจุดเนี้ยจุดที่มาฉี่กัน
นี่เขาเล่าไปขนลุกไปเนี่ย
ใช่ผมนึกภาพตามเพราะว่าเส้นนั้นผมเมื่อก่อนวิ่งมาบ่อยขับรถบ่อยอะไรเงี้ยครับ
โอเคถือว่าเล่าเรื่องดีมาก
ครับผม
นะฮะน้องขวัญนะกับเรื่องที่มีชื่อว่า จำได้ไหม
คณะคาบาเร่เจอดีครับ ครับ
สนุกมากฮะวันหลังมาเล่าให้ฟังอีกนะ
ใช่ครับ
นะครับอ่ะโอเคผ่านไปเรียบร้อย
ช่วงสุดท้ายเนี่ยวันนี้ทุกคนรู้จักมาละหลายผีผีกระสือ
ใช่
ผีพลาย ผมจะพาไปพบกับผีอาเซียนเลย
โอ้โห